มามาพาเบิ่งห้างต่อดู โอ้ห้างเงี้ยเหรอครับห้างนี้ แม่กระไรครับ ผักนั่งอ่างหญ้าแล้วเอ้ยลายครับปุ่นบักบวบ นี่บักเขีย ต้องบักบวบบักอื้อ บักฟักบักแฟงครับ กราบสวัสดีครับผมพี่น้องลุงป้าอาอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี แฟนครับและผู้รับชมทั่วโลกที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ครับกลับมาผมมาพอกับสามทิดเถ่าแต่เขียวแต่เอวยังนุ่มอีกแล้วครับ แต่ว่าเมื่อนี้สามทิดที่พาพี่น้องไปอัปเดตเบื้องห้างต่อครับ หลังจากสิบ่ได้ไปเบื้องกันมาโดนแล้วนะครับตั้งแต่เอาไปไว้กับเพิ่งไปเบื้องเทือเดียวครับตีผ้า พี่น้องเขาไปเบื้องแล้วครับก็เลยว่าสิพาพี่น้องไปอัปเดตเบื้องว่ามันห้างไงสำใดแล้วครับเดี๋ยวไปกันเลยครับ ครับกับบรรยากาศมื้อนี้เป็นครึมๆครับ ครับบ่แม่นฝนตกดอกครับครึมซื่อๆจักสิตกยามใดดอกครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็อยู่ หน้าอีปูหรือว่าดอนปูตาเฮานี่แหละครับ สาธุเด้ออีปู มียาหาฝนตกเร็วๆได้เด้อ เขาตายแรงแล้วปูยา ไปครับไปกันเลยครับ อยู่หน้าลุงยัดเข้าหมอเก้าพุ่นแล้วครับ อายุ แต่ติดถนนเลยครับดอนปูตาเฮาก็ได้เนาะ โอ้ห่างเฮียนพี่สาวผมนี่แหละครับ พื้นที่ติดกันครับ พาพี่น้องมา มาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆครับ ถนนเส้นนี้ที่ไปทางบ้านหนองขามนะครับที่ออกไปพุ่นละไปทางน้ำพองนะครับ ไปทะลุถนนมิตรภาพพุ่นละครับ ผ่านหลายหมู่บ้านอยู่ครับ ครับ ผู้ของก็วานไม่ก็มีครับของตาอ้อเล่าเนาะ ใส่เล่าของก็ว่านครับถ้าได้ไปเฮ็ดให้ผู้อื่น เจ้าเมาหยาบ่นี่ สงสัยจะเป็นรถผู้ซอยวิทยาครับนี่เมาหยา คนผู้ซอยวิทยาเอาหยาคน เมาหยาให้งัวครับ ช่วงนี้คนว่านเขาว่านน้ำหมดครับมีหมองเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ต้องได้เกี่ยวได้ ตัดไปให้มันล่ะครับงัวควาย แต่ว่าหญ้ามันก็หลายอยู่ครับหญ้าหลายปีนี้หญ้าก็บ่ท่านอึดปานใด พุ่นละครับจักน้อยพุ่นละ ช่วงน้ำมาช่วง เขามัน ยาวมันหยังแล้วพุ่นละครับช่วงนั้นก็สิหายากแน่จักน้อยก็ต้องไปตัดพุ่นละครับน้ำมันแค่อย่างเนาะ ออกมาหอดหน้าลงยัดแล้วครับ หอดหมองหอดบอลแล้วครับนี่ เดี๋ยวจอดรถก่อน เนี่ยหอดมองแล้วครับ ไป ก็หลังจากเอามาไว้สามห้างกับท่านมีเวลาพากันไป หาไปแนมอยู่ครับแต่ก็เห็นไปอยู่ มันก็ค่อนข้างที่อยู่สูงเนี่ยก็พอเอาได้แต่มัน ช่วงนี้มันก็สิ ห้างมันเริ่มใหญ่แล้วไหมครับมันใหญ่ยาก ก็บ่ท่านได้คุยกันโอ้ห้างใหญ่แล้วครับห้างนี้ แม่ก็หลายครับ ห้างซ้ำ ฝากระติกน้ำแล้วครับกระติกน้ำรุ่นกลางเนาะ ซ้ำถังแล้วครับซ้ำคุ ห้างใหญ่เร็วอยู่ครับ ก็ประมาณสามฐานสี่ฐานได้อยู่ครับนี่ ไป ไปห้างพุ่น ห้างพุ่นสีจากดุแน่จะน้อยครับ ปลามันพอลุงปลามันปลาคอกเนาะหก มันมันเกือบเดือนแล้วครับที่ผม บ่ได้พาพี่น้องมา โอ้หกหก โอ้ยหกแห้งครับ ต้องไปทางพุ่นแล้วพี่น้องปุ่นยุกไก่อยู่ เดี๋ยวอ้อมไปทางพุ่นครับ ไปอ้อมไปทางพุ่น อ้อมไปทางเถียงหน้าลุงยัดพุ่นครับ เห็นไว้หลายห้างอยู่ครับแต่มันอยู่สูง เราเสียวมาเลี้ยงอย่างสิมันก็อยู่สูงครับ ถามว่าเอาได้อยู่มันก็พอเอาได้อยู่ครับมันก็ ถ้ามันเอายากไรเขาก็บ่ท่านอยากเอาเนาะมันอยู่สูง เดี๋ยวถ่ารอให้เขาง่ายๆจังใส่สุดขึ้นไปเอาจังสิครับ ไปเข้าไปทางหน้าลุงหยัด มื้อนี้ผมก็สิได้ไปเฮ็ดงานคือเก่าหรอครับมื้อนี้ นี่เว้นผมเนาะครับ มาเรียมาเรีย ใกล้เพิ่นลงดูผลครับ ไปไปลุงยัด เจ เสีย ไป ไปพาไปเบิ่งห้างต่อดู มามาพาเบิ่งห้างต่อดู ลุงยัด ปลูกแก้วมังกรครับ เพิ่นบ่อยู่ซื่อๆหรอกครับเพิ่น ปลูกนั่นปลูกนี่เป็นจังไดเนาะอึ่งเพิ่นนี่เนาะ มันไก่กินหมดแล้วดิ แก้วมังกร หอม หอม ไปทางไหนเมิดโบอยู่ข้างล่างผมนี่บ่ครับ เพิ่นบ่อยู่ซื่อๆดอก โอ้ยมุดไปยังไงครับ พาพี่น้องมุด ต้นไม้มันหลาย โอ้ห้างใหญ่เหรอ คุณ ไก่บ่ได้ครับห้างนี้ อันนี้ซ้ำลูกบาทเหรอครับ ซ้ำลูกบาทแล้ว ตอนนี้ก็สามฐานแล้วครับนี่ฐานที่สี่กำลังสิเฮ็ด โอ้ห้าง ห้างห้างหนึ่งอยู่อยู่ต่ำๆนะครับ เดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่ง นี่ครับหมองกลางเลยครับ ตามกันครับห้างนั้นก็ได้ ซ้ำกันกับห้างนี้ ห้างนั้นยาสิท่วมเขาแล้วครับนั่น พอดีละปก ฝนปก ร่มไว้ให้เขาเนี่ยครับ ก็สิสามห้างนี่แหละครับเอาไว้จะใส่ เขาสากใส่ปุ่นประดับดินเขาเนาะ นี่มันมีปีกล้วยน้ำครับเขาก็ต่อเข้ามาปีกล้วยกับบักเขียบครับเดี๋ยวบักเขียบ เขียบปลาหอมสุกนี่อาหารเขากับบ่อึดแล้ว เป็นเนื้อเป็นบักเขียบ เนื้อแห้งเขาตากไว้สิครับเขามัก อยู่ปีกล้วยนี่ก็เขาสิมาเอาน้ำแต่ว่ามันใกล้น้ำอยู่ดอกครับนี่ ใกล้แรงน้ำอยู่ ไปไปเบิ้ง อันนี้เป็นหนูแล้วครับหนูหนูหนู ย่างบุบุ หนูเดี๋ยวนี้ก็ได้ ส่วนมากสิเหลือเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันครับ เป็นเป็นหนูธรรมชาติเลยครับนี่ผู้ผมนี่แหละพากันเอามาเลี้ยงใส่ผ้าเราไปขุดกระโดนแล้วล่ะ บ่เห็นดอกมันมืดครับ นี่ดอกกระเจียว ปลูกดอกกระเจียวไว้ นี่หยัง เฮ็ดหยัง แบบโจกมากครับ
เสียอย่างเจ้าก่อนนี่แหม
มันเป็นหน่วยไป
อ้าวมันมีผู้มานั่นมีหมดแดง
แต่เจ้าว่าเจ้าเห็นอันนั้นอยู่ไสห้างต่อห้างต่อ
หน้าผู้จ้อยจ้อยแหม
เราว่าใกล้กินหมดแล้ว <laughs> ใกล้กินหมดแล้วครับอึ้งแล้ว ผักนั่งอ่างหญ้าแล้วเอ้ยหลายครับปุ่นบักบวบ นี่บักเขีย ต้องบักบวบบักอื้อ บักฟักบักแฟงครับ มันแก้ว ใกล้กินหมดแล้วนี่
ไปเอาปลาไป
ปลายัง
ปลาอยู่ผู้เดียว
จุดใส่ปลาอันปลารอบอ่ะ
ปลามาใส่
โอ้มันปลามันใส่ใส่น้ำมันแห้งหมดแล้ว เจ้า
ปลานิ่นซ้ำมันก็มีเด้
ฮะ
เรียกเอามาปล่อยไว้ดิ
ปลานี้ทำมัน ทำมันแบบไหนมันไม่มีลูกอ่ะ อ๋อไปทำมันมันให้หยังกะ มันติขยายพันธุ์หรือหันทำมันมัน
ยังไงไว้เนี่ย
แม่นบ่ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งพักเราต้องพีจังหน่อย เพิ่นเป็นคนมาอยู่ซื่อๆครับเพิ่นเป็นคนขยันคือกันล่ะครับทิดลา เพิ่นแนวเพิ่นบ่ได้ อยากอย่างอื่นบ่ได้ นี่ครับบักบัวบางหยังเราครับ บักขามมาเป็นหน่วยยักเทียบักขามยักษ์บักขามสมยักษ์ครับ ป้าผมสิพาพี่น้อง เขาบ้านก็พันมาสั่นกะ มันสวยไปจากโมงเราเนี่ย เพราะว่าผมสิได้ไปเฮ็ดงานอยู่นะครับผมสิได้เขาเวียนเนาะเจ็ดโมงกว่าผมก็ได้เขาเวียนแล้วครับป้าพี่น้อง จังไปพอกันอยู่หน้าทงผลครับ ครับพี่น้องกลับมาฮอด จอดถึงหม่องเก้าหม่องเดิมแล้วครับหน้าทงนี่ละ ไปย่างลัดไปทางนี้พี่น้องท่อนแท้เจ๊ทองกับหกแล้ว ระวานตะโดน เอาไว้แห่งงัวแล้วครับไปตัดแห่งงัวมึงดูครับ หญ้า หญ้าเขี้ยเกิดท่วมเขาแล้วครับ ฝนมาตกน้ำมันมีอะไรก็ได้ ช่วงนี้ก็สิเป็นทั้งสี่ละพี่น้องก็อยู่แต่น้ำทงน้ำทาละครับ บ่ได้ไปหาอยากหากินทางไหนหรอกครับพอผมบ่เคยไปหาอยากหากินตั้งทินหรือว่าไป ใส่เบ็ดใส่ของของอื่นเนาะครับเพราะว่าสิเป็นทางบกทางน้ำกับทางน้ำก็ตามเนาะครับ ส่วนมากก็ที่อยู่น้ำบ้านอยู่น้ำให้น้ำหน้าเจ้าของนี่แหละครับหาอยากหากินก็ได้ ต้องรอน้ำมาพุ่นละพี่น้อง จังสิได้ใส่เบ็ดใส่คอจังสิได้ ใส่ใส่ใส่ตรงเนาะครับให้พี่น้องเบิ่ง ก็เฮ็ดคลิปพอได้คุยได้ปากกับพี่น้องแล้วครับ พอได้เว้าได้จากับพี่น้องเนาะครับก็จะเฝ้า เกิดเฝ้าเบื่อกันเด้อครับ ดูน้ำบ่มี ซ้ำนี่พอเอาน้ำมาใส่พอดีครับนี่เขา เขาติดแตกกอดีขนาดเลย ไปครับไปเบื้องตรงรถมันสิสวยผมผมว่ามันใกล้สิเจ็ดโมงแล้วครับเดี๋ยวนี้ ก็สิไปอาบน้ำ เปลี่ยนเสียผ้าอีกเนาะครับ บ่ได้มาเบิ้งสองมือหรอกครับตั้งแต่มือที่พุ่นละ ที่ผมเฮ็ดคลิปไปที่มายามเรามันบ่ได้พุ่นละ ผมว่าน้ำมันแห้งผมก็เลยบ่คายได้ออกมา ส่วนนี้นะส่วนนี้บ่ใครเกิดครับ ส่วนนี้มันมีเอียดแน่จังน้อย โอ้บางงะ สี่แล้วให้น้องก็ได้ คือเฮ็ดแต่คลิป อันไปเล่นท่งเล่นท่าแท้ เพิ่นนี่คือบ่ ถ้าไปหาอยากหาเจนเนี่ยบัดสิว่าเนาะครับ คือบอกไปนั่นแล้วเนาะครับ บ่ได้ไปหาอยากหากินทางอื่นทางเขื่อนทางพุ่นเพิ่นกับซุ่มเขาเจ้าไปกับไปอยู่ครับซุ่มเขาเจ้าถนัดเนาะ เนี่ยผมตอนผมเกิดมาผมก็บ่เคยไปหาจักเทื่อครับ ทางเขื่อนทาง ฝากผู้เพิ่นพุ่นละครับ ใส่เบ็ดใส่หยัง ก็บ่คิดว่ามันสิถือหรอกครับแฮงมาเบิ่งซื่อๆหาเทียมมีงูมีหยังติดเนาะ คันน้ำมันแห้งงูมันสิติดเข้าไปติดครับ งูว่า เป็นจังได นั่นครับ น้ำ เศร้าไหลหรอ มีแต่น้ำเก้าข้างไหลครับ บ่มีหยังดอกครับนั่น ปลูกไปเก้านี่แหละครับ ย่านงูย่าน สัตว์อย่างอื่นเขามาติดนะครับ เดี๋ยวเขาสิตายแท้นะครับเขาติดสิเขาก็ปล่อยออกมาปล่อยเขาครับ ไปครับเขาบ้านมานี่ แต่จังสี่แล้วครับกิจวัตรประจำวันแต่ละมือเนาะไปหันไปนี่ หน้าหน้านี่เกียร์ใกล้เกียร์กาครับ ลุงข้างโคกเธอเลย ไปพี่น้องเข้าบ้าน ผมก็จะได้ฝ้าวไปเหตุการณ์เหตุงานครับ ครับกลับมาฮอดช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปกับบรรยากาศนี่แหละครับ ช่วงเศร้าๆครับ ตรงไหนตรงหน้าคือเก่าแล้วครับ มาท่านใดไปหาอยากหากินเนาะครับ ครับก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องนะครับผู้ที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่จนจนจบนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับคลิปหน้าคลิปในผมสิพาไปหยังก็จังค่อยชมค่อยติดตามภาพเสียงเนื้อหากิริยาท่าทางคำบอกคำจาในบ่มบ่ควรก็ขอโทษขออภัยครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิศสิขอตัวเข้าบ้านก่อนครับสิขอตัวไปเฮ็ดงานก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ